ถนอมกลับเข้ามานั้นเกิดเรื่องใหญ่ ถึงก็ต้องไปบวชเณรเข้ามามาบวชพระ เอาผ้ากาสาวพัสตร์ปกป้อง แต่ปกป้องไม่ได้ แล้วไอ้แม้วเนี่ย ผมจะดูซิว่ามันจะลอยหน้าอยู่ได้ขนาดไหน มันจะร่วมตัวร่วมใจกับไอ้พวกรัฐบาลนี้ ถึงไม่ต่อหน้าก็ลับหลัง มันจะพากันไปสู่ความหายนะเร็วยิ่งขึ้น มองในแง่บวกก็คือว่า ทักษิณนี่ก็เป็นตัวเร่งจุดหายนะของชนชั้นปกครองที่เข้ามายึดอำนาจอย่างปราศจากความชอบธรรมแม้จะอ้างกฎหมาย อะไรก็แล้วแต่ ผมเห็นว่าให้เรามองความเลวร้ายต่างๆเนี่ยอย่างที่ใช้คำว่าต้องให้เห็นวิกฤตให้เป็นโอกาส และผมเชื่อว่าโอกาสแห่งความเป็นประชาธิปไตยจะมาเร็วยิ่งกว่าที่คิด ผมจะต้องขอยืมคำของเจ้าคุณ อุดม พงษ์เพ็ญสวัสดิ์ท่านพูดว่าอัปรีย์ไปจังไรมา คือส่วนใหญ่ก็พวกอัปรียังอยู่แทบทั้งนั้นน่ะ จังไรก็คือตัวนายก และทั้งหมดนี่มันก็มารุมกันกินบ้านกินเมือง ไม่นึกถึงหัวอกราษฎร แต่มองในแง่ดีก็คือว่าอันนี้มันจะเร่งให้พวกทรราชเหล่านี้ ถึงซึ่งความหายนะเร็วขึ้น เพราะอย่างน้อยพรรคก้าวไกลก็จะมีโอกาสแสดงตนแสดงความเห็นอย่างถูกต้องดีงาม เช่น เมื่อเร็วๆนี้ ถ้าพรรคก้าวไกลไม่พูดขึ้น สภาก็ไม่ล่ม และขืนปล่อยให้สภาประชุมกันหลงเหลงหลงเหลงแบบนี้ ทั้งที่ผิดกฎเกณฑ์ต่างๆเนี่ย บ้านเมืองไปไม่รอด และพรรคก้าวไกลเขาฉลาดพอ เขาก็จะถามปัญหาที่ตรงประเด็นต่างๆ ปัญหาหลายปัญหาไอ้พวกนี้จะตอบไม่ได้ ถึงจะเลี่ยงไปเลี่ยงมาเป็นเหตุให้ประชาชนพลเมืองจะเห็นเลยว่า ไอ้พวกอัปรีไอ้พวกจังไรเหล่านี้เนี่ยมันจะทนความจริงไม่ได้ ทนประชาธิปไตยไม่ได้ เพราะมันเป็นตัวแทนของทรราชที่ต่อต้านประชาธิปไตย ผมเชื่อพวกนี้จะพระราชนาการ เร็วยิ่งขึ้น ขอโทษยิ่งเหี้ยมากเท่าไหร่ ยิ่งระยำมากเท่าไหร่ มันจะไปเร็วมากเท่านั้น เพราะคนตื่นตัวมากแล้ว ไม่เหมือนแต่ก่อนนี้ คนตื่นตัวเวลานี้นะ แม้กระทั่ง คนตามชนบทที่ห่างไกลออกไปจากเพื่อนเที่ยงเนี่ย รู้เรื่องการเมืองดีเลย และคนเหล่านั้นไม่เฉพาะคนหนุ่มคนสาวนะครับ คนแก่แม่เฒ่าก็รู้เรื่อง บัวพันธุ์นี่อยู่บ้านผมเนี่ย อายุก็50-60แล้วเขากลับไปบ้านเขา ที่ภาคอีสานเขามารายงานเลย คนภาคอีสานเห็นด้วยกับพรรคก้าวไกลทั้งนั้น เห็นเลยว่าไอ้ความระยำของพรรคต่างๆ แล้วก็ทั้งที่พรรคก้าวไกลไม่ได้ใช้เงินซื้อเสียงเลยนะ แสดงว่าคนตื่นตัวมาก แล้วก็ไอ้พวกที่ปกครองบ้านปกครองเมืองเวลานี้คงจะ พระราชนาการไปโดยเร็ว และยิ่งตอนนี้ไปร่วมมือกับไอ้แมวด้วยแล้วเนี่ยไอ้แมวนี่เป็นตัวเลวร้ายที่สุดที่กลับเข้ามาได้เมื่อถนอมกลับเข้ามานั้นเกิดเรื่องใหญ่ถึงก็ต้องไปบวชเณรเข้ามาบวชพระเอาผ้ากาสาวพัสตร์ปกป้อง แต่ปกป้องไม่ได้แล้วไอ้แมวเนี่ยผมจะดูซิว่ามันจะลอยหน้าอยู่ในขนาดไหนมันจะร่วมตัวร่วมใจกับไอ้พวกรัฐบาลนี้ ถึงไม่ต่อหน้าก็ลับหลังมันจะพากันไปสู่ความหายนะเร็วยิ่งขึ้น อัปรีกับจังไรมันหากินด้วยกันพวกนี้มันไม่ได้คิดถึงประโยชน์สุขของราษฎรไม่นึกถึงตัวบทกฎหมายมันคิดอย่างเดียวว่าทำไมพวกมันอยู่ได้และที่มันน่าเศร้าคือมันมีไอ้พวกเนติบริกรเนี่ย หาช่องทางให้มันว่าชี้ทางว่านี้อย่างนี้กฎหมายทำได้อย่างนี้กฎหมายทำได้มันก็เลยรวมตัวกัน และไอ้พวกนี้มันเคยปกครองมาแล้วมันก็นึกมันจะปกครองต่อไปอย่าลืมนะครับถนอมประภาสเก่งไกพวกนี้เยอะแยะยังต้องประราชนาการไปและเวลานั้นนะถนอมประภาสหลุดไปเนี่ยเพียงเพราะนิสิตนักศึกษาเท่านั้นเองรวมตัวกันแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะนิสิตนักศึกษาเดี๋ยวนี้นักเรียนเด็กหนุ่มเด็กสาวรุ่นใหม่และถนอมประภาสคราวนั้นก็ความตื่นตัวในกรุงเทพเดี๋ยวนี้ตื่นตัวทั่วราชอาณาจักรแล้วควรจะฟังว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยเตือนสติพวกมันไม่อยากให้มัน เลวร้ายไปกว่านี้แต่ก็เป็นที่น่าเสียใจว่า ถ้อยคำของคนอย่างผมเนี่ยไอ้พวกนี้ไม่ฟัง มันจะดื้อดึง รั้นเพื่อเห็นประโยชน์ส่วนตัวอย่างปราศจากความละอายใดๆสิ้นที่น่าเสียใจครับ มองในแง่บวกก็คือว่า ทักษิณนี่ก็เป็นตัวเร่งจุดหายนะของชนชั้นปกครองที่เข้ามายึดอำนาจอย่างปราศจากความชอบธรรมแม้จะอ้างกฎหมาย อะไรก็แล้วแต่ ผมเห็นว่าให้เรามองความเลวร้ายต่างๆนี้ อย่างที่ใช้คำว่าต้องให้เห็นวิกฤตให้เป็นโอกาส และผมเชื่อว่าโอกาสแห่งความเป็นประชาธิปไตยจะมา เร็วยิ่งกว่าที่คิด ผมว่ายิ่งพวกนี้มันรวมตัวกันโจมตีก้าวไกลผมว่าก้าวไกลก็ยิ่งจะสง่ายิ่งขึ้นแล้วผมเชื่อเลยว่าก้าวไกลจะตอบคำถามต่างๆด้วยสติด้วยปัญญา อย่าไปหลงเกมมัน สู้ด้วยสติสู้ด้วยปัญญาและเดินทำหนทางที่ถูกต้องทำนองคองธรรม ผมเชื่อเลยว่าธรรมะต้องชนะอธรรมและจะเร็วยิ่งกว่าช้า อันนี้ก็เป็นเหตุที่คนจะหันมาหาก้าวไกลมากขึ้นทุกทีเสนอว่าให้ก้าวไกลประคองตัวให้ดีๆให้ใช้ขันติธรรมอย่าไปใช้ ความวู่วามอย่าไปโจมตีไอ้พวกนี้ด้วยผรุสวาจา อ่อนน้อมถ่อมตน สู้ด้วยธรรมะสู้ด้วยข้อเท็จจริง แล้วชัยชนะจะเป็นของก้าวไกล และผมเชื่อเลยว่าก้าวไกลจะได้ปกครองบ้านปกครองเมืองตามวิถีทางประชาธิปไตยอย่างสง่าผ่าเผยเร็วยิ่งกว่าช้า